ทุกคนเปิดระบบติงนะครับติงให้คุณแม่ได้นะครับอันนี้คือระบบติงนะครับติงได้เรื่อยๆเลยนะเมื่อกี้พี่แคทเปิดมาแล้วนะคนหนึ่งนะครับผม
รู้ได้ไงวะ
นะครับ พี่แคทเขาบอกมาแต่แม่ก็ต้องแต่ผมว่าถ้าแม่น่าจะเปิดเป็นข้อความอย่างเงี้ย
เอา จดดีกว่า เปิดข้อความมา
มันไม่มีข้อความเข้า เวลาไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ก็ดูในนั้นแล้วกัน เดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวครับเดี๋ยวต้องไลฟ์ขายลิปให้กับพี่น้ำหนึ่งต่อครับ อันนี้ลงคิวไว้ ติงแล้วจ้าขอบคุณครับขอบคุณพี่พิยธิดาด้วยครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับเดี๋ยวรอดูกันนะทุกคนยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีบารมีสี่ภาคก็เดี๋ยวฝากติดตามกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะคุยคุณแม่ต่อนะทุกคนผมปักให้เรียบร้อยแล้วลุยกันต่อเลย
สวัสดีจ้า โอ้ยลุงฟ้ามาคน 2,000 เอาไปด้วยสมุดไปด้วย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพที่ เข้าใหม่นะคะ9 มีนา วัดไม่ปิ่นเกลียว
คาราศก
ฮะ
โทรศัพท์
ค่ะ อ้าวติ้งแล้วค่ะขอบคุณคุณยายตินค่ะ เดี๋ยวกับแม่ก็จดไว้นะคะ บางบาน บางบาน ต้องย้อนกลับไปดูค่ะขอบคุณหมวกด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยววันนี้ลุงฟ้าไลฟ์ขายลิฟต์ช่วยกันซื้อด้วยนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพทุกท่านนะคะทั้งสองงานที่หางานกันวันนี้นะคะ ค่ะค่ะ15 เมษายน อย่าพิมพ์ตัวเลขเยอะนะคะ ที่ไหนคะงานยังไม่ชัวร์ ที่ไหนคะ งานที่ไหนยังไม่ชัวร์คะ ที่นึกเนี่ยไม่ใช่ไม่ชัวร์จำไม่ได้ค่ะ งานที่ไหนคะยังไม่ชัวร์พูดดิ อ๋ออุบลเลิกไปแล้วค่ะยกเลิกนะคะ ไม่ใช่ไม่ชัวร์ค่ะเจ้าภาพมัน
อืม
คันปากไม่ต้องถามนะคะ
คุณพ่อชอบ รอดต่อ
ไม่ต้องสอน
มาขอกัด
โอ้ยไม่มีเงินล้านแล้วจ้า ให้เป็นลิเกเงินหมื่นเงินแสนยังเป็นไม่ได้เลย คนออกไป400แล้ว <laughs> ลุงฟ้ามาคน2,000ขอบคุณนะคะ บันทึกบัญชีแม่โอ้ยขอบคุณจ้าเขาเรียกอะไรติ้งตึงแม่ไม่รู้นะใช่ไหมเขาต้องเรียกติ้งใช่ไหมระบบติ้ง ขอบคุณนะคะ จริงๆอ่ะ นี่พูดจริงๆเลยนะ เพราะมีทุกคนน่ะแม่เลยอยากกลับมาเล่นลิเกดูมันสนุกและมีกำลังใจนะคะถ้าไม่งั้นน่ะแม่คงไม่เล่นแล้วค่ะ อย่างร้องเพลงวันนั้นนะแม่คิดแล้วคิดอีกนะว่าเราจะร้องดีไหมนะเราจะออกไปจะอายไหมจะเก้อไหมจะเขินไหมจะไม่ได้ร้องอะไรแต่เราออกไปว่า เราปลื้มใจนะคะคนดูเขาก็ต้อนรับเราดีเขาไม่ได้รังเกียจเรานะคะว่าเราแก่เราอ้วนอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ ได้ดูแน่นอนคุณแนนนี่นะคะ ค่ะ โอ้โหสาธุเลยค่ะสาธุขอให้จริงนะคะ ได้ค่ะ ใช่ วัดใหม่ปิ่นเกลียววันที่9มีนานะคะเป็นคืนสุดท้ายในงานประจำปีนะคะ <laughs> แล้วจริงอะแม่หนึ่งต้องทำใจนะคะแม่พูดไม่เพราะ หนึ่งพูดไม่เพราะสองประหลอกไม่เป็นสามประจบก็ไม่เป็นนะคะแล้วพูดอะไรก็ตรงๆโอ้ยขอบคุณคุณยายตินมากค่ะขอบคุณกำลังใจนะคะ จ้านี่แหละที่แม่จะได้กลับมาเล่นลิเกเพราะทุกคนเนี่ยแหละเชื่อไหมคะ จริง <laughs> ค่ะ นี่แหละค่ะนี่แหละคือตัวตนของแม่นะคะหนึ่งพูดไม่เพราะสองประหลอกไม่เป็นสามประจบไม่เก่ง สี่พูดตรงๆนะคะ อืมอืมใช่ยายคอยต้องมาแหละ ขอบคุณมากค่ะ นี่กี่โมงแล้วเนี่ย วันนี้ซื้อกับข้าวกับปลากันหรือยังคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ชอบในความที่แม่เป็นแม่นะคะแต่บางคนก็ไม่ชอบหรอกเพราะว่าเขาว่าเราพูดไม่เพราะเขาไม่ชอบนะคะ ยังไม่ตื่นเลยจ้า ขอบคุณค่ะซื้อคุ้มปิดแล้วอย่าพิมพ์ตัวเลขนะจ๊ะแกงแกะรอแล้วค่ะโอ้ยขอบคุณคุณยายตินมากค่ะ แกงแกะแม่นั่นน่ะสิแต่ว่าวันนี้สงสัยไม่ได้ซื้อแหละเมื่อกี้ลุงฝากลับมาก็เอาขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะคะ ซื้อทุเรียนมาฝากขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากแล้วก็มีหมูทอดมาฝากวันนี้ไม่ต้องซื้อค่ะเดี๋ยวแม่หุงข้าวอย่างเดียว ใช่แม่พูดไม่พอนะคะ
ข้าวสารหมด
แอบมาส่งกำลังใจอุ้ยข้าวสารหมดอีกคุณพ่อบอกนะคะ <laughs> เดี๋ยวต้องเอาไปซื้อข้าวสารนะคะ <laughs> แล้วเรื่องพูดถึงเรื่องซื้อข้าวสารนะข้าวเนี่ยหอมมะลิมันเลอะก็ไม่กินนะคะกินตาสิ่ง เพราะมันหุงง่ายนะ แม่พูดไม่พอต้องขอโทษจริงนะคะบางคนเขาอาจจะฟังไม่ได้ขอบคุณคุณเก๋ค่ะได้เห็นตัวจริงแล้ว แต่มองไม่ชัดคุณเก๋คะเดี๋ยวคุณเก๋ลองทักแม่มาแล้วขอดูรูปหน่อยได้ไหมคะ โอ้ ข้าวหมดโอ้เมื่อวันนั้นนะข้าวหมดอ่ะตาสิงมันหุงง่ายจริงๆไม่เชื่อใครลองซื้อมาหุงค่ะหุงง่ายหอมมะลิแม่หุงนะไม่ได้กินเลยใช่ไหมแฉะไป แข็งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่ค่อยถนัด ตาสิงนะคะ ค่ะขอบคุณมากนะคะคุณยายติงขอบคุณมากนะคะวันนี้ที่แวะมาคุยพูดคุยกันแล้วก็แวะมาให้ของขวัญขอบคุณมากนะคะพรุ่งนี้ถ้ายังไม่เบื่อคุณยายติงเข้ามาอีกนะคะตอนบ่ายๆเนี่ยค่ะ หนูกินตา บอล ตา ตาสิงอ่ะมันไม่ใช่ละเดี๋ยวตาสิงตอนนี้แม่มากินไอ้นี่ดอกบัวสีส้ม มันจะหุงง่ายเหมือนตาสิงใช่ใช่ดอกบัวสีส้ม มันจะหุงง่ายค่ะ อ๋อไม่ต้องซื้อ <laughs> ดอกบัวไม่ประเด็นมันคือหุงง่ายอยากแนะนำทุกคนเลยนะคะ ข้าวหอมมะลิไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะถ้าตาสิงอะหุงยากเอ้ยตา ข้าวหอมมะลิตาดอกบัวสีชมพูหุงยากแม่หุงไม่เป็นเลยเลยซื้อธรรมดาตาดอกบัวสีส้มหุงง่ายจริงไม่เชื่อใครลองไปหุงดูอะ <laughs> น้ำค้างหุงสุกอยู่2 เม็ดทั้งหม้อ ไม่เคยได้ยินเอาใหม่ หอมมะลิ ดอกบัวสีชมพูหุงไม่เป็นหุงแล้วแฉะแต่ถ้าเป็นดอกบัวสีส้มหุงง่าย เหมือนตาสิง เหมือนกัน <laughs> ให้น้ำค้างหุง <laughs> เออ ขอบคุณทีมคอจอเข้าใจด้วยนะคะเข้าใจนะคะ จะไปซื้อกับข้าวหรือยังคะพูดเรื่องข้าวซะงั้น พูดไปพูดมาก็พ่อพูดว่าข้าวหมดเราก็เลยพูดต้องไปออกไปซื้อข้าวสารแหละ ไปเรื่อย ยังไม่ตื่นเลยค่ะ หอมสุรินทร์หุงง่ายค่ะ <laughs> แม่หุงนะ หอมมะลิเละเทะหมดเลยกินไม่ได้เลยนะคะ โอ้ขอบคุณที่รักแม่ไปที่เป็น ก็แม่เป็นอย่างนี้อะค่ะ ทำกับข้าวไปด้วยฟังแม่ไปด้วย กับข้าวนะ พูดถึงกับข้าวอะที่บ้านแม่จะมีอะไรไว้เป็นนี่ดีไหม น้ำตาล ทำอะไรก็ใส่น้ำตาล กินหวานมากทุกคนเนี่ยเลี้ยงลูกมากินหวานหมด จ้าไปดูลูกชายสิจ้าจ้าจ้า แกงแกะใช่ เออหอมมะลิหุงยากค่ะจริงๆ เพราะอะไรใส่น้อยก็แข็งใส่มากก็แฉะ ลวกไข่ ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจสำหรับวันนี้นะคะจะไปทำกับข้าวกันหรือยัง ไปค่ะวันที่31แม่จะเล่นลิเกชะเออเออเออ <laughs> งงแกงแกะอยู่ตั้งนาน <laughs> ตอนนี้เข้าใจยังคะ แน่รู้ได้ไงชอบบัวลอย ตอนนี้เข้าใจแล้ว คุยกับแม่ต้อง ฟังคำไทยแล้วแปลฟังไทยแปลเป็นไทยเนี่ยค่ะ <laughs> โอ้แกงอะไรกินจ๊ะ หนูทำเสร็จแล้วเอาแม่เข้าครัวด้วยแกงอะไรจ๊ะ วันนั้นแก๊สหมด ให้สามีทำค่ะแม่จ๋า วันนั้นแก๊สหมดใช่ปะใช้มาปีเดียวเอง <laughs> เพราะอะไรเพราะกินแกงแกะมากก็เลยแก๊สถังหนึ่งก็ใช้ปีหนึ่งอะ <laughs> หนูเข้าใจว่าแกงแกะทีแรกเขาก็เข้าใจอย่างนี้ทั้งนั้นเลยไงเขาเข้าใจเหมือนหนูนี่แหละ ปีเดียวเอง เออใช่ปีหนึ่ง พริกแกงผัดถั่วค่ะ ใครเนี่ย แสดงว่าต้องรู้แน่เลยว่าเราชอบผัดพริกแกงถั่ว มาแกงแกงอีกแล้ว <laughs> เออ ทำเองแต่ว่าแม่ทำแล้วก็กินไม่หมดไงเหลือ เพราะว่าพวกรุ่งฟ้ากฤษดาเขาชอบซื้อกับข้าว สั่งแก๊สมาส่งอ่ะ เออแม่ก็ใช้แก๊สเกินไปจริงจริงปีหนึ่งค่ะ จริงจริงปีหนึ่งค่ะ ค่ะ หนูทำผัดพริกแกงหมูใส่มะเขือพูดถึงพริกแกงหมูใส่มะเขือเนี่ยนะ แม่ชอบมากเลยใช่ป่ะแต่ต้องทำไงรู้ไหม คือมันจะต้องแบบใส่นมสดอะนมจืดอะลงไปหน่อยนะแล้วพริกแกงมันจะสีแบบน่ากินมากอะ ใช่ และน้ำตาลเนี่ยโหบ้านแม่นะน้ำตาลปึกน้ำตาลทราย มีอะไรก็ได้ ไม่มีอะไรไม่ว่าเลยแต่ขอให้มีน้ำตาลอยู่ได้ จะทำกับข้าวกันหรือยังจะหาข้าวให้ครอบครัวหรือยังจะไปรับลูกหรือยังแม่จะลงแล้วนะ เดี๋ยวลุงฟ้าก็น่าจะไลฟ์ใช่ค่ะกินหวานกันทั้งบ้านเลย ขอเวลาอีก7 นาทีนะคะ4 โมง วันนี้ไม่ต้องซื้อกับข้าวไปซื้อข้าวสารอย่างเดียว <laughs> ให้เขาหากินเอง โอ้ ขอบคุณคุณแหววค่ะ โอ้ทำงานไปฟังไปด้วยจริงเหรอคะ จริงแม่พูดไม่น่าฟังเลยเสียงก็ไม่เพราะนะคะ ยังไม่ตื่นละจ้าโหแดดจ้าจ้าคุณนุ้ยยิ่งไม่ตื่นใหญ่เลยนะคะนู่นล่ะค่ะ สัก1 ทุ่มอ่ะกำลังดี สำหรับวันนี้นะคะ เสียงแบบบางคนก็บอกเสียงไม่เพราะเลยพูดไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่เราพูดอย่างเงี้ยค่ะ แม่ลงอะไรไปกิน <laughs> งั้นแสดงว่าเรากินข้าวพร้อมกันเลยนะเนี่ย ปล่อยลูกเล่นไปก่อนค่อยรับ <laughs> ไม่ได้นะคะไปรับลูกก่อนเดี๋ยวนี้ <laughs> แม่ลงพ่อไลฟ์ต่อพ่อวันนี้น่ากลัวจะช้าค่ะเพราะว่าทำงาน แกะชุดลุงฟ้านะคะชุดลุงฟ้ามาใหม่แล้วค่ะ2 ชุดนะคะ วันนี้แกงแกะ วันนี้แกงแกะดีกว่าเหมือนแม่ รับลูกก่อนนะคะจะไปรับปล่อยให้ลูกเล่นที่โรงเรียนไม่ได้นะ ไม่ได้นะคะ ยังไม่เลิกงานเลยจ้ะ โอ้ยไม่ใส่หรอกนี่แม่ใช้แอปโทรศัพท์เนี่ยปะเป็นฝ้าเนี่ย เป็นฝ้าสองข้างเลย อยากเห็นพ่อไหมคะจะกลับกล้องให้ดู นี่อยากเห็นไหมอยากเห็นปะ ว่าเขาทำอะไรอยู่ แม่ลงให้ไปฉี่โธ่เวรกรรม เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวกลับกล้องให้ดู นี่แกะชุดนี้ค่ะเพื่อเอาไปใส่ชุดใหม่นะคะ นี่
ตั้งแต่เช้ายังไม่เสร็จเลย
อันนี้ พ่อหวัดดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อกับแม่นะคือหวานไม่เป็นนะคุยกันเหมือนจะฆ่ากันนะคะ
กลับกองยัง
กลับกล้องค่ะ <coughs> เขาชอบทำแล้วถามว่าไม่ต้องถามนะคะว่าทำไมแม่ไม่ช่วยเขาไม่ให้ใครช่วยนะคะเขาค่อนข้างจะเป็นคนแบบแปลกๆค่ะคือใครช่วยเมื่อเช้าลูกน้องที่ทำเวทีเนี่ยมาอยู่บ้านแม่นะ มันช่วยนะไม่ต้อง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 เลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องคือทำคนเดียวค่ะค่อนข้างจะ เราไม่เข้าใจนะคะ
ก็พูดให้หมดอ่ะ
จริง ชุดตัดไหมกันหลายคนนะคะกฤษดาก็ตัดแต่ว่ายังไม่เสร็จ คือเขาจะไม่ให้ใครช่วยอ่ะเขาอยากจะทำคนเดียวแล้วก็
ก็บอกเขาไปที่ทำแล้วมันไม่สู้ไหว
นี่ไงเขาเขียนว่าพ่อเป็นคนละเอียด แหมทำ
ก็บอกเขาไปล่ะพูดให้มันหมดดิ บอกเย็บไม่เป็น เย็บเป็นมันไม่สวยก็พูดไป
ไม่ต้องเย็บหรอกค่ะแค่แกะยังไม่ให้ใครแกะเลยค่ะ
ก็แกะไม่เป็นแกะแล้วเสื้อออกมา แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากมาย
สวัสดีค่ะแม่จะตัด ต้องตัดชุดใหม่สักชุดหนึ่งนะคะ ใช่ใช่ใช่รู้ได้ไงเนี่ยคนนี้รู้ได้ไงเนี่ยอันนี้ติดข้างหน้านี้ติดข้างหลัง ใช่ให้คนอื่นทำไม่ถูกใจ คอกระเช้าแม่ตัดทำไมเนอะซื้อคอกระเช้า <laughs> ไม่เปลืองด้วย <laughs> อย่าลืมระบบติงนะคะฝากกันไว้นะคะ ใช่ แม่เท่ากฤษดาพ่อเท่ากับลุงฝาถูกค่ะ หิวข้าวยัง จริงมันคิ้ว <laughs> คนที่บอกว่าแหมหน้าแม่มันเคี้ยวกูแล้วครับ เนี่ยพวกคุณนะก็ช่างรู้ว่าหน้านี้เป็นอย่างนี้หน้านี้โอ้โหรู้หมดเลยหาจริงโอ้
เก่ง เก่งจะตาย ระวังตัวให้ดี ต้องดีๆอย่างเดียว้
โอ ยหาไม่มีอ่ะ
สุภาพที่สุด
ใครคะ สวัสดีค่ะคุณแม่ดีใจป้าหาลิเกแม่มาเลขที่19โอ้โหพิมพ์ตัวเลขเยอะเลยค่ะขอบคุณค่ะ อืมรู้จักเจ้าภาพเหรอคะ ใช่อยากจะรู้ขึ้นมาจะ มันเคี้ยว
ลงไปได้แล้วไป
มันเคี้ยว
ไปซื้อมะขามนะ
<laughs> มันเคี้ยว มันเคี้ยวเท่ากับมันไส้ <laughs> เอามันเคี้ยวเท่ากับมันไส้อ่ะจริง คนรุ่นนี้อยู่มาจนลูกอายุ31อ่ะมันไม่มีหรอกค่ะที่จะมาหวานใส่กันเป็นไปไม่ได้ เราจะมาสร้างภาพมันก็ไม่ใช่อ่ะ <laughs> เอาจริงป่ะล่ะ จะมาสร้างภาพเรียกพ่อมึงแม่มึงอะไรอย่างเงี้ยแม่เรียกไม่ได้เลยนะคะจริงเราเรียกไม่ได้หรอกบางคนเขาเรียกพ่อมึงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ได้ไม่ได้ หมดโปรแล้วใช่รุ่นเนี้ยโหลูกอายุตั้ง31แล้วจะมานั่งจ้าจ๋าค้าขามันก็ไม่ใช่มันไม่ใช่ตัวตนเราด้วย อืม พ่ออายุ50กว่าค่ะ เออยุ่มหัวอย่างเดียวทีนี้ก็เป็น
วันนี้ออกมา53
เลอะเทอะ
อ้าวแม่นึ่งเหรอให้ เธอผ้ามา
นึกว่า นึกให้เอง ค่ะ ไม่ใช่ แม่ไม่ได้เกิด <laughs> คนในเรื่องของพี่อะไรของเขาแม่เกิดปีเสือเหรอครับเหมือนจะดูไม่ใช่แม่เกิดปีอะไรปะปีมังกรครับเกิดงูใหญ่นะครับ <laughs> เออ ใช่ ไม่เคยเรียกมาตั้งแต่แรกใช่ ใช่มังกรปะ ปีมะโรง พ่ออยากรู้ไหมพ่อเกิดปีอะไรถ้ารู้ก็ขำกันอีกอะปีกุลปีหมู <laughs> ดูไม่มีอำนาจอะไรเลย ใช่ อ้าวก็จริงมาละเกิดปีกุลไม่มีอำนาจอะไรเลย
กินยังไงกินอยู่ในท้อง
ดู ไรมันมองไร้สาระ กูเข้าจริงวะ
ตั้งเช้า
และขำนานด้วยเหรอ เออ ใช่ ก็ แนทก็ย่าง31 30 <laughs> เออใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็มันขำอ่ะขำจริง แหมปีหมูทอง <laughs> ไม่ได้อะไรเลยนอนกินอย่างเดียว <laughs> นอนร้องอูดอูดอย่างเดียว แม่กลับมายาวร้อง <laughs> ขำจริงอ่ะเอาอีกแล้วพอคุยเพลินนะไม่มีอะไรอีกแล้ว แนทเกิด นูเกิดปีขานแนทเกิดปีจอ ง่ายขำเหนื่อย ขอบคุณทีมเคาะจอเคาะใจวันนี้นะจ๊ะ ของฝันก็ยังไม่ครบอยู่ดี <laughs> หมูถูไถ่กินอย่างเดียว ใช่เป็นหมูทอดไปแล้ว อย่าลืมระบบติ้งอ่ะแต่อย่าลืมนะจ๊ะเมื่อกี้ยังติ้งติ้งกันอยู่เลย